สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Life of Bow นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่บูดาเปสต์นะคะ ที่นี่อาจจะจัดช้านิดนึงเพราะว่าน่าจะรอให้คนไทยว่างพร้อมๆกันนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรงงาน หลายๆ คนก็จะหยุดวันนี้นะคะ งานสงกรานต์ที่นี่ก็เลยจัดวันนี้ เราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรขายบ้างนะคะ ต้องมีอาหารไทยขายเยอะๆแน่ๆเลย
ใช่ครับ
เนอะไป
เย้ สวัสดีครับ
โอ้ดาก้ายืนอยู่กับใครครับ
มาใส่ครับ
ฟ้าใส Channel มีช่อง YouTube แล้วป่ะครับ
มีค่ะ
ชื่อช่องอะไรครับ
ฟ้าใส Channel ค่ะ
ตอนนี้มี Subscriber กี่คนครับ
62 คนค่ะ
62แล้วดาก้าอยากจะช่วยฟ้าใสไหม
อยากช่วยครับ
อยากจะได้กี่ Subscriber ครับ
สัก1,000ค่ะ
1,000นะพรุ่งนี้เช้าขอให้ทุกคนช่วยน้องฟ้าใสหน่อยครับทำ YouTube กับทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่เมืองไทยช่วยน้องฟ้าใส กด subscribe ช่องน้องฟ้าใสข้างล่างนะครับ นะถ้าฟ้าใสจะทำวิดีโออะไรให้เขาดูครับ
พาเที่ยวค่ะ
ที่เมืองไทยเรียนที่โรงเรียนอะไรเอ่ย
กสิธร
กสินธรอยู่จังหวัดไหนครับ
นนทบุรี
นนทบุรีนะแล้วที่ประเทศฮังการีเนี่ยเรียนที่โรงเรียนอะไรครับ
Britannica International School
เป็นโรงเรียนระบบของประเทศ
อังกฤษ
อังกฤษและดักกาเรียนของโรงเรียนอเมริกันนะ โอเค นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูซิว่าเพื่อนๆที่เมืองไทยเนี่ยเขาอยากจะ subscribe ฟ้าใสไหมนะครับ นี่แม่ของฟ้าใสครับ
มาทอดกฐินด้วยกันนะคะ
อันนี้คุณแม่ฟ้าใสแล้วก็คุณป้านะครับบ๊ายบาย
ตอนนี้มาถึงที่งานสงกรานต์แล้วนะคะ คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูนะคะ ว่าเขามีอะไรมาขายบ้างลูก
สวัสดีครับ ชาวไทย
นี่ ขนมอะไรนะ เปียกปูนสด
ที่100ป่ะ
ค่ะ นี่ซาลาเปานะคะ ยังแรปอยู่เลย นี่ข้าวเหนียว มีขนมไทยด้วยอ่ะ นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยๆทุกคนเลย
โอ้เอาอะไรมาขายกันนะครับ
นี่ขนมอะไรคะเนี่ย
อันนี้ไข่หงส์ค่ะ
ไข่หงส์แล้วมีอะไรอีกคะ
ไข่หงส์กับไข่ห่านค่ะ
ไข่หงส์ไข่ห่าน
ไส้ตันปลาสบายย่างปลาส้ม แล้วมีส้มตำอันนี้
โอ้โห
มีน้ำปูด้วยนะคะ
มีน้ำปูด้วย เดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรมาขายบ้างคะ
มีลูกชิ้น มีข้าวราดแกง มีไส้กรอก ไส้กรอกยังมาไม่ถึงค่ะ
อ๋อ ลูกชิ้นทำเองปะคะ
ทำเองค่ะ
อ๋อ
homemade
ต้องเป็นอันนี้แน่เลยที่เราเคยซื้อ
ใช่ค่ะสั่ง
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่
เยี่ยม
อันนี้มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งกับข้าวนี่ยังไม่ออก
โอ้โห นี่เขายังไม่ได้วางนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมกฐินนะคะ
ดาก้าครับ
ค่ะ
ดาก้าครับ ดาก้ามาใส่ต้นกฐินหน่อยครับพี่
ใส่ตรงนี้
ช่างภาพนะครับ
ตรงนี้มียำข้าวทอดแหนมสดขายด้วยนะคะ ขายยำข้าวทอดแหนมสดใช่ไหมคะ น่าทานมากเดี๋ยวก่อนกลับจะมาแวะอุดหนุนนะคะ ตรงนี้มีข้าวเหนียวหมูแดดเดียวนะคะ อันนี้มีส้มหมู มุมนี้เป็นมุมจับฉลากนะคะ มุมนี้ก็มีอาหารไทยนะคะ
ไก่เบตงค่ะแกงไตปลาอาหารใต้
ไก่เบตง แกงไตปลา
ไก่ผัดพริก
ไก่ผัดพริก
แกงไตปลา
แกงไตปลา
ลาบ
ลาบ
ผัดไทย
ผัดไทย คนขายก็สวยจังเลย
ค่ะ อร่อยจริง
เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวแวะมาทำบุญค่ะ มีขนมจีนด้วย ขนมจีน เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ ขนมจีนทานกับอะไรคะ นี่ขนมจีนแกงแดงนะคะ อันนี้มีขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ผัดไทยผัดบะหมี่ค่ะ แล้วก็ปลาหมึกชุบแป้งทอดปอเปี๊ยะต้มยำน้ำขุ่น
โอ้โห มีเครปด้วย เดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะ มีคนใส่ชุดไทยสวยๆกันมาทั้งนั้นเลยนะคะ คนไทยก็ร่วมกันทำบุญนะคะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ลาสา หัง
สวัสดีค่ะ เข้าประกวดนางงามใช่ไหมคะ นางงามอะไรคะวันนี้ นางงามสงกรานต์
นางงามสงกรานต์เป็นความจริงแล้วไม่ใช่นางงามนะคะความจริงแล้วเป็นนางสงกรานต์
อ๋อ เป็นนางสงกรานต์สวยมากเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
เช่นกันค่ะ
ลูกชิ้นด้วย
พี่ FC มาขายลูกชิ้นด้วยอ่ะ อร่อย
ลูกชายเก่งมากเลย
โอ้ยขอบคุณนะคะ ลูกชิ้นอร่อยมาก ใครมาบูดาเปสต์ซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
สั่งได้ค่ะ ที่มอมปางค่ะ
สั่งได้เลยนะคะ อร่อยมากเลย คุณพ่ออุดหนุนหลายจานแล้วคะเนี่ย
FC ตัวจริงดูทุกช็อต
โอ้ขอบคุณนะคะ นี่มาเจอคนที่ร้านขายพิซซ่าด้วยค่ะ เขามางานสงกรานต์ด้วย
ดังขนาดไหนก็ได้เหมือนเดิม
อาหารอีสาน
กินไม่ใช่อยากกินไหนกิน
FC
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มาขายอะไรหมูทอดป่ะครับ
ขายอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ
นี่อันเท่าไหร่ครับ
หมูแดดเดียว
เท่าไหร่ครับ
400ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะไม่
ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะ
หมูแดดเดียวจากพี่เอครับ
โอเคค่ะดาก้าทานอะไรลูก
อ่า
ข้าวเหนียวเนื้อย่างมั้งเนาะ หมูย่างหรือเนื้อย่างไม่รู้ว่าลูกอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับดาก้า บริการตนเองเลยค่ะแม่ค้าคนสวยยุ่งอยู่ค่ะ
เอา6 ชิ้นเลยนะ กินไหม
เอาจ้ะ คะ
So the monk will give some words and he will give some words. Is it okay?
Okay. Yeah, sure.
Only about the event, nothing more.
All right, I'll ask him.
กว่าจะซื้อได้
อันนี้เป็นขนมเปียกปูนไทยนะเขายังประดิษฐ์ประดอยไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะ
อร่อยเนาะกว่าจะซื้อได้นะเนี่ย แม่ค้ายุ่งมาก คุณพ่อชิมแล้วบอกด้วยค่ะอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เอาไป เดินช้าๆหน่อยนะท่านทูตเนาะ คนฟ้อนไม่ทัน อาญาติโยมโหหน่อยดิโหหน่อย
ราคาครับ
เดี๋ยวเราจะชิมส้มตำกันนะคะว่าจะแซ่บไหม สั่งตำไทยนี่เขามีปูดองด้วยเนาะ แคบหมู อันนี้ทับทิมกรอบนะคะ ดาก้ามาเจอเพื่อนๆสนุกเลยนะคะ
อยู่ที่ต่างประเทศนะครับฮังการีแต่ยังไง เราก็ไม่ลืมความเป็นไทยรากเหง้าของเรานะครับ
เป็นไงคะงานสงกรานต์ที่ต่างประเทศเหมือนเมืองไทยไหมเราอาจจะจัดช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าคนไทยทุกคนก็ดูมีความสุขนะคะ คุณพ่อเนาะ
เย็บ
คนไทยดูมีความสุขแล้วก็ทานอาหารไทยแล้วก็ฝรั่งก็มาแจมกันหลายคนเลยนะคะ หวังว่าน้องๆคงชอบนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดาก้า
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ